ก็บอกแกมีออกคอนนะ อย่า
ซอยแม่ให้กับเขาไปนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีจ้าสวัสดีไอ้โจครับผมมื้อนี้โจสิพามากิน อะไรนะ
ยำบักม่วง
ยำบกม่วงครับมื้อนี้โจสิพากินยำบกม่วงครับ มาเบิ่งยำบกม่วงไอ้โจสิยำบกม่วงคาดต้นเลยเพราะว่าเจ้าของเพิ่นบอกว่าห้ามเด็ดว่าซั่นไอ้โจก็เลยบ่เด็ดแต่ว่าสิมา เอากับต้นมันเลยครับเดี๋ยวสิมาปอกยำบกม่วงกินกันเนาะ กินครับนี่ครับ นำเสนอเลยนี่ครับ น้ำปลาร้านะครับผมตาเทพธิดานะครับนี่ครับ เป็น สนับสนุนไอโจนะครับในการทำคลิปนะครับการนำปลาร้าตาเทพธิดานะครับผมช่องทางการติดต่อซื้อขาย เดี๋ยวโจสีว่าง ข้อมูลอยู่ในการไลฟ์สดครั้งนี้นะครับเด้อนี่ครับน้ำปลาร้าตาเทพธิดานะครับ สุดยอดนะครับอร่อยแซ่บนัวครับจนหยดสุดท้ายแน่นอนครับแต่ว่าก่อนอื่นเขาต้อง จัดการกับมะม่วงหน่วยนี้ก่อนเดี๋ยวต้องปอกมะม่วงก่อนครับเดี๋ยวจะปอกมะม่วงก่อน
ย่ำอะไรจะย่ำค่าต้นเลยบ่นะ
มีงานจำขาดต้น
<coughs> ยากหลายก็ว่าตัดเอาต้นมันมาย่ำน้ำ
บ่
<laughs>
ฝากแล้วครับน้ำปลาร้าตาเทพธิดาครับผมแซ่บแซ่บ
นี่ขอบคุณครับเขานี่ <laughs>
เราเอาน้ำไม่น่าล้างลงไป
น้ำนำน้ำนำน้ำนำ
ไปจะกินอยากกินซ่าเนาะ เสร็จเรียบร้อยครับผมไอ้โจปอกเรียบร้อยแล้วน้ำปลาร้าตาเทพธิดาครับ ฝากด้วยครับน้ำปลาร้าตาเทพธิดาครับผมนี่เดี๋ยวไอ้โจสิก้อยม่วงกับน้ำปลาร้าตาเทพธิดา ก่อนอื่นต้องล้าง บักม่วงก่อน เสร็จเรียบร้อยซับที่นี่
ยำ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  ไม่ใส่สับสับสับ
ยำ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 เจ้
ยำยำจัมโบ้
นี่ว่าตัวสเปรย์โยงกลางครับแต่ว่าไม่ได้เขากล้องหรอกกล้องมันแคบ
ทีมันก็แคบละ
ที่แคบกล้องแคบ
<coughs> เป็นตะมันดีค่ะ
ทักทายทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะจ๊ะ มื้อนี้เขากินหมูม่วงคาต้นมื้อนี้
เป็นแซ่บอ่ะ
เป็นจะแซ่บวะดิ ขอบคุณหลายๆครับน้ำปลาร้าตาเทพธิดานะครับที่เพิ่นสนับสนุนการทำคลิปของไอโจนะครับเพื่อไอโจเฮ็ดคลิปดีๆออกมานะครับก็ ดีใจหลายครับกับการติดต่อเข้ามาให้โจช่วยรีวิวสินค้าให้ครับน้ำปลาร้าตาเทพธิดานะครับตรงมีทั้งแบบนงเข้มข้นครับผมแล้วก็ แบบ ใส่ต้ม ใส่แกง แต่ใส่ตำหุงตำทั่วตำอย่างทุกอย่างที่เกี่ยวกับอาหารอีสานครับมันจะเห็นมาสองแบบครับเดี๋ยวโจจะเอาให้เบิ่งเด้อแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตสับบักฮุงก่อนเอ้ยสับบักม่วงก่อน
โอ้ยแต่บอกเฮือง
ยำม่วงคาต้นใส่กับน้ำปลาร้าตาเทพธิดาครับโอ้โหสุดยอดมากมายครับ เดี๋ยวเพิ่มไปใส่เด้อเบิ่งไอ้โจยำม่วงก่อน เดี๋ยวที่ทักทายทุกคนแหละครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยากจะม่วงก่อน สวัสดีไปยังทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามารับชมดู
เฮียเบิร์ดไม่ได้กิน
<laughs>
ไม่ได้กินเอาหน่วยไม่ก็ได้วันนี้
เก็บใส่ขึ้นก็ได้หรอ
สมมติคันอันนั้นเฮียล่องใส่อัน
ไปไหมล่ะ เก็บผ้าไป
บอกอยากเก็บแล้ว
ฝนตก
เอียอัน อีพอ
ทักทายทุกคนครับผมทักทายทุกคนนะจ๊ะ น้ำปลาร้าตาเทพธิดานะครับจบกำลังจิบ ย่ำม่วงกินกับน้ำปลาร้าตาเทพธิดาเนาะคนที่เข้ามารับชมใหม่รับชมเก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ให้โจนะเด้อคลิปนี้แชร์ในเด้อ ช่วยแชร์แน่แชร์แน่แชร์แน่ ไปช่วยงานบ้านแม่ไปงานกันไปเดี๋ยวมานั่งเฝ้าไป <laughs> กินบกม่วงกลางสายฝนที่ฝนกำลังสิตกงึดตะควงเสร็จบ่เนาะคลิปนี้ ฝนก็จะตก และแซ่บเนาะ ทักทายแล้วครับผม คิงไล่มูเป็นสวัสดีครับ บางคนอาจไอโจสิบได้อ่านคอมเมนต์เด้อบ่ว่ากันเนาะ ผมว่างเขาแกนมันเหรอไหมโอ้เนื้อหน่อยๆนะ เสร็จเรียบร้อยครับผมเหลือแต่แกนแล้วโอ้โห มาเอามาผสมส่วนประกอบกันทีนี้ แซ่บๆกันเลยเนาะ นี่ครับผมม่วงได้มาแล้วเต็มซ้ำขึ้นกันแล้ว ไอ้โจจิผสมให้ดู นี่ครับ ปลาร้าเพิ่นมีหอยปลาแดกบองนะครับปลาแดกบองแซ่บแซ่บปลาแดกบองเพิ่นผมเอาแกะมากินเบิ่งแล้วแซ่บแซ่บครับปลาแดกบอง ก่อนอื่นครับพริกใส่ก่อนครับแตกสวดครับน้ำลายห้องแตกสวด น้ำตาลจ้า ยำบักม่วงยำบักม่วง ผงชูรส ฝนตกแล้วครับพี่น้องเอ้ยตายเลยโจที่นี่ น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้านี่ครับสูตรน้องนัวครับ ตัวนี้ครับฝาขาวครับ เข้มข้นครับจนหยดสุดท้ายนี่ครับ น้ำปลาร้าตาเทพธิดาครับเข้มข้นจนหยดสุดท้าย ใส่เข้าไป สังเกตบ่มันสีเนิบๆเลยเนี่ย บ่ แล้วใส่มันจะหนึบๆเขย่าบ่ออกดอก ชุบอย่างเงี้ย ปลาร้าเข้มข้นครับน้ำปลาร้าของเทพธิดาครับเข้มข้นอีดี อีกตัวหนึ่งก็เป็น นงนัวครับ อันนี้สิกินหอมมากไหมใส่เข้าไปคือกันครับ ชุบชุบนี่ตัวนี้มันจะไม่เข้มมันสิบ่เหนียวเนึบคือสิดออกเลย นะ สุดยอดครับนี่ครับเสร็จแล้วเอามือคน ชุบ โอ้โหกลิ่นหอมมากมายครับหอมปลาร้ามากมายครับกลิ่นโคตรหอมเลยครับ แม่ <coughs> ไอ้ น้องส้ม น้องส้ม อยู่บ่ล่ะ อ๋อน้องส้มบ่อยู่เหรอ มาเทส้มมาซิม <laughs> นี่ครับไอ้โจซีซิมให้เบิ่งเด้อแซ่บแน่นอนครับ มันเป็นอย่างดอกเริ่มข้าวคั่วมันเป็นอย่างกินได้นะ นี่ครับแซ่บแน่นอนครับ น้ำปลาร้าตาเทพธิดาครับอร่อยมากมายครับ นี่ครับน้ำปลาร้าตาเทพธิดาครับสุดยอดครับ ของก็ดีจริงครับนี่ซิมตรงซิมครับมีการซิมเกิดขึ้นครับ สุดยอด แซ่บจนดูดนิ้ว แต่บ่แซ่บดูดฮอดนิ้วครับ คักแน่หลาย น้ำลายไหลเลยแน่นอนครับสวัสดีครับผม สิริพรบอก นงนัวอีหลีครับกินเพิ่นหอมหอม แซ่บแซ่บอีหลี ไม่สนใจแล้วครับเดี๋ยวโจสิเขียนไปในข้างบนคลิปนั่นแหละ ช่องทางการติดต่อเด้อเดี๋ยวสิลงคลิปไว้ให้เบิ่งข้างบนไลฟ์สดไลฟ์สดอันนี้แหละ แซ่บแซ่บไหม อีหลีแซ่บอีหลีไม่ได้โกหก คือมันสิบ่เข้มมาก เขาใส่กับไอ้การใส่ย่ำใส่ยังเนี่ยแบบสูตรที่ว่าเข้มข้นอ่ะ ปลาแลบแป๊บแป๊บ นี่ แซ่บแซ่บไปเลยครับสุดยอด สุดยอดครับแซ่บ แช่ให้แน่เด้อคลิปนี้แช่ให้แน่เด้อผู้ใดสุดยอดครับแช่ให้แน่เด้อ ใส่โจแช่แน่เด้อ น้ำปลาร้าแต่เทพธิดาแซ่บอีหลีครับแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี ฟ้าร้องแล้วครับแมนๆอีหลีครับของบนฟ้าร้องครับฝนจะตกครับ ขอบคุณครับสำหรับคนที่แชร์นะครับอ๋อขอบคุณครับประกรณ์ครับผมอ๋อขอบคุณมากมายครับ สุดยอดครับแซ่บแซ่บฮะ
สม
ผสม แซ่บคืออย่าง แซ่บจนเลือปากครับ
ขนาดกินเบิร์ดให้ขนาดกินเด้อ
ด้านหน้ากินมาก่อนจะให้กินเด้อโอเค สุดยอดครับ น้องส้มครับอยากกินน้ำครับ แชร์แล้วขอบคุณมากครับผม ทางนู้นฝนกำลังจะตกครับทางนี้กำลังจะตกขึ้นกันครับสุดยอดครับแซ่บๆครับน้ำปลาร้าเทพธิดา แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บก็รับตาหังเด้อนะ
แซ่บแซ่บ แม่ครับเมนูแก้เมาครับต้องกินแบบนี้ครับเมื่อคืนเมามากครับ เมื่อคืนเมาหลายพอ
มื้อนี้ก็เลยแก่เจ้าเมา
น้องส้มอยู่หลังไมค์ครับน้องส้ม ไปรุ่นเป็นซาร่าปุ่นหน้าทำงาน แซ่บแซ่บ
เมาล่ากันแล้วเนี่ย
ชินสวัสดีครับผมแซ่บครับผม แซ่บแห้งแซ่บแห้ง จนสิหมดจานเลยเนี่ย แซ่บคักแซ่บแน่ ฝากไปนะครับน้ำปลาร้าตาเทพธิดาครับแซ่บอีหลี สวัสดีค่ะหนูโบแหมทักแรงเลยนะว่าไงคนตกงาน ไอ้โจกำลังทำงานอยู่นี่นะ เป็นจะแสบจ้าขอบคุณมากมายครับ มิมมิมดิคือมิมเหรอ โอ้ยแกหมดแล้วเนี่ย แต่พอแสบเบิ่งไอ้โจกินมาแล้วนะ เผ็ดเผ็ดแซ่บๆครับ อร่อยมากมายนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้ยน้ำเริ่มไหลเดี๋ยวโจสิซดน้ำกินพร้อม โอ้โหแซ่บครับสุดยอด หรือว่าให้น้ำแน่ ค้างเพราะไปละ ใส่บ่ได้หมูเอ้ย เขากับค้างเลยเนี่ยเขามาถอนอยู่ข้างๆเลยเนี่ย นี่ครับสุดยอดครับ นี่ครับเม็ดมะม่วงกำลังทำจัดการเม็ดมะม่วงให้จบครับ เป็นไงจับบ่ คำทั้งบ้าน ขอบคุณมากมายครับ แซ่บเสยเนาะ นี่แหละครับว่าห้ามเด็ดบ่เด็ดเลยไอ้โจกินข้าวตนเลย เดินตามมาหนึ่ง เดี๋ยวกินให้ดูว่า แซ่บอีหลีไม่เค็ม อร่อยมากมายครับสุดยอด น้ำปลาร้าตาเทพธิดาปลาร้าตาเทพธิดา นี่ครับ ลองเข้าไปหาดูใน เพจ Facebook นะครับเขาจะมีชื่อของเพจเขาว่า น้ำปลาร้าตาเทพธิดาครับน้ำปลาร้าเทพธิดาเขาจะพิมพ์ไปมันจะขึ้นเลยครับ น้ำปลาร้าเทพธิดานะครับผู้ใดสนใจเข้าไปเบิ่งในเพจของเขาได้ครับเพราะว่าเขามีเพจ Facebook อยู่ อยากสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายเขารับจังหวัดละ3 คนเด้อ แล้วก็ส่งขายทั่วโลกครับ ของเขาดีจริงครับแซ่บอีหลี ขอบอก เสียงตับ เป็นไง สวัสดีครับเพื่อนจิ เดี๋ยวว่างๆเจอกันเพื่อน เดี๋ยวตะไล่ถวยครับ เอามาฝากบ้างเด้อถามมาถ้ามาชลบุรีเดี๋ยวไปฝาก ซื้อเขาดี <laughs> ชลบุรีก็มีขายเยอะแยะ เดี๋ยวตะไล่ถวยครับ สุดยอดมากมายครับ สุดยอดอร่อยอีหลีกินจานเลย กินเมื่อไหร่ครับจานสวัสดีครับเพื่อนจีครับสวัสดีครับ วันนี้ว่างเข้ามารับชมเนาะสีไอ้ทำสติ๊กเกอร์รถใหม่สวยดีนะขอบคุณมากมายครับโอ้โหเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวขออนุญาตไปลองรถหน่อยอีสานแดนใต้ เหมือนที่เลยครับเนี่ยสุดยอดเลย น้ำปลาร้าตาเทพธิดานะครับโอ้โหอย่ารำคาญกันนะจ๊ะเพราะว่าเขาสนับสนุนช่องไอโจอยู่เนาะนี่ครับน้ำปลาร้าตาเทพธิดาครับ นี่ ติดต่อได้ครับ ID Line ก็ เดี๋ยวผมจะวางไว้บน ใน ชื่อของ stream สดไลฟ์สดครั้งนี้นะครับนี่ครับสุดยอดครับอร่อยมากมายครับน้ำปลาร้าตาเทพธิดานะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นปลาร้าสับครับปลาร้าบองปลาร้าสับครับ มีคือกันครับอันนี้ของเขาเหมือนกันครับน้ำปลาร้าตาเทพธิดาครับผม ขอบคุณมากมายครับสำหรับคนที่ดูทุกๆคลิปของไอ Joe channel นะครับเด้อฝากติดตามไว้นะครับ Joe channel กับยายสิงกินแซ่บครับกา stream สดครั้งนี้ก็ขออนุญาตจบสำนีเนาะขอบคุณมากมายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปเดี๋ยวไอโจจะไลฟ์สดเฟซบุ๊กบ่อยๆนะครับก็ฝากติดก็ติดน้ำแล้วก็ช่วย แชร์ให้โจน้ำเด้อก็เฟซบุ๊กก็สิไลฟ์เรื่อยๆครับก็สิ ไลฟ์สดเรื่อยๆก็ ดีใจหลายครับกับการเข้ามารับชมไอ Joe channel ขอบคุณมากมายครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ